อยู่ไหนก็แชมป์ไปไหนก็แชมป์ชายคนนี้ผู้ที่เขย่าวงการฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อย่างสนั่นวงการลูกหนังโลกชายผู้ที่มีชื่อว่า ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องดูบอลฟรีbetsand ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ลิโอเนล เมสซี่ซัดประตูได้อีกแล้วแถมยังพาทีมอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์แรกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร อินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์แรกเป็นประวัติศาสตร์สโมสรหลังจบ เก้าสิบ นาทีแล้วยังเสมอกับแนชวิลล์หนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะดวลจุดโทษแล้วเป็นทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ที่สังหารจุดโทษได้นิ่งกว่า ก่อนที่จะเอาชนะคู่แข่งอย่างแนชวิลล์ไปได้ด้วยสกอร์ สิบ ประตูต่อ เก้า โดยเปิดเกมมาทั้งคู่ต่างสู้กันได้อย่างสูสีผลัดกันรุกเปลี่ยนกันรับก่อนที่ลิโอเนล เมสซี่ชายคนนี้อีกแล้วที่ทำให้เกมเปลี่ยนโชว์ความ world class ก่อนบรรจงปั่นด้วยซ้ายส่งบอลซุกก้นตาข่ายอย่างสวยงามพาอินเตอร์ไมอามี่ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่แนชวิลล์จะตามมาตีเสมอได้ในครึ่งหลังจากลูกจังหวะเตะมุมทำให้เกมกลับมาเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จนหมดเวลาการแข่งขันแต่ก็ยังหาผู้ชนะไม่ได้ ทำให้ทั้งสองทีมต้องไปตัดสินกันในช่วงการดวลจุดโทษและเป็นทางด้านอินเตอร์ไมอามี่เอาชนะแนชวิลล์ไปได้ด้วยสกอร์ สิบ ประตูต่อ เก้า และคว้าแชมป์ลีกคัพไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่และถือเป็น trophy ใบแรกของสโมสรนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe ช่องดูบอลฟรีbetsand เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ